สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำผัดฉ่าปลากรายกันแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะผัดฉ่าปลากรายวัตถุดิบของเราก็มี พริกชี้ฟ้าสีส้ม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซอสปรุงรส กระเทียม กระชายหั่นฝอยโหระพา มะเขือเปราะ ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าสีแดงพริกไทยอ่อน ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ปลากรายเราใช้500กรัมค่ะ น้ำเกลือค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเราจะทำการโขลกเนื้อปลากรายกันก่อนวันนี้เนื้อปลากรายนะคะเราซื้อแบบที่ขูดมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการโขลกปลากรายก่อนนะคะ ที่เราต้องโขลกปลากรายก่อนเราต้องการให้เนื้อปลากรายเนี่ยมีความเหนียวนุ่มและก็เด้งนะคะในระหว่างที่เราโขลกปลากรายนะคะเราก็จะใส่น้ำอุ่นผสมกับเกลือป่นนะคะ เราก็จะคอยตักพรมนะคะ แล้วก็โขลกให้เนื้อปลากรายเหนียวเลยนะคะ โขลกให้เนื้อปลากรายเหนียวเนื้อจะเด้งเลยนะคะ เราจะโขลกสักประมาณ5นาทีนะคะให้สังเกตนะคือให้เนื้อปลากรายเนี่ยเหนียวมีความเหนียวขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราโขลกมาได้5นาทีนะคะจะสังเกตว่าเราจะเริ่มยกสากไม่ขึ้นและเนื้อปลากรายเริ่มมีความเหนียวแล้วนะคะก็ใช้ได้ละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เรามาโขลกพริกชี้ฟ้าสีเหลืองกันต่อเลยค่ะ กระเทียมค่ะ เราจะโขลกแค่พอหยาบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราโขลกปลากรายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปลากรายลงไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ อันนี้ปลากรายที่เราโขลกไว้ เดี๋ยวเราจะปั้นช้อนตักนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลากรายเนี่ยถ้าเขาสุกเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราให้เนื้อปลากรายสุกก่อนค่ะ เนื้อปลากรายเราเริ่มสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วเนี่ยเขาจะฟูแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าสีเหลืองที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดให้พริกมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ พริกเราหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระชายนะคะ ลงไปผัด ตามด้วยพริกไทยอ่อนค่ะ มะเขือเปราะเมื่อกี้เราหั่นและแช่น้ำเกลือไว้นะคะ มะเขือจะสุกยากจะใส่มะเขือลงไปก่อน เรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรส เราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ใส่2ช้อน ซอสหอยนางรม ใส่2ช้อนค่ะ น้ำปลา เราใส่น้ำปลาไป1ช้อน น้ำตาลทราย เราใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำล้างครกลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกก่อนค่ะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติผัดฉ่าปลากรายนะคะ จะต้องมีรสชาติเผ็ดนะคะ เค็มหวานตามเล็กน้อยค่ะ ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ตอนนี้มะเขือเราสุกแล้วนะคะ เราใส่ปลากรายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ส่วนผสมซึมเข้าที่เนื้อปลากรายนิดนึงก่อนค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ พอคลุกคลิก ตอนนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงลงไป ตามด้วยใบมะกรูด โหระพา เราจะผัดให้พอโหระพาสลบนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลากรายของเราเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เราจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลากรายก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ